Saifon คนสอนเย็บผ้าสวัสดีค่ะ มาค่ะคลิปนี้เราจะมาทำหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งกัน แบบนี้จะมีลักษณะแบบนี้ ติดกระดุมด้านข้างสองเมตร อันนี้จะเป็นด้านใน โอเค เราจะไปลงมือทำหน้ากากอนามัยกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นทำแพทเทิร์นเป็นวงกลม กว้าง ยี่สิบหก เซน จากนั้นก็จะพับ พับครึ่ง แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็วัดจากมุมขึ้นมา สามเซนครึ่ง แล้วก็จับไม้ไม้บรรทัดตั้งฉากวัดขึ้นมา แปด เซน แล้วก็ใช้ตัวช่วยในการโค้ง พอเสร็จแล้วก็ตัดแพทเทิร์นหน้ากากออกมา แล้วก็ขีดตรง แล้วก็ขีดตรงกลาง วัดจากเส้นตรงกลางออกไป สี่ เซน แล้วก็ตีเส้นเชื่อมเข้าหากัน แล้วก็จะวัดจากมุมเข้ามา หนึ่ง เซน ทั้งสองแถบทำเหมือนกัน จากนั้นก็ตีเส้นเชื่อมเข้าหากัน ตีให้สอบเข้ามานิดนึง พอเสร็จแล้วก็ใช้ตัวช่วยในการโค้ง พอเสร็จแล้วก็ตัดกระดาษแพทเทิร์นหน้ากากอนามัยออกมา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวางผ้ากัน เราจะวางผ้าทั้งหมด สี่ ชิ้น ชิ้นลาย เอ่อ ใช้ สอง ชิ้น ชิ้นลายนี้จะเป็นตัวนอกจะเป็นด้านโชว์ เสร็จแล้วเราก็จะตัด วางตัดผ้าพื้นออกมาอีกสองชิ้น พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงมือเย็บ หน้ากากอนามัยกัน พอเราต่อตรงกลางของหน้ากากอนามัยเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะ จับผ้าทั้งสองชิ้นนี้มาประกบกัน คือใช้ถูกประกบถูก แล้วก็เอาเข็มหมุด กัดตรงกลางให้ตรงกันทั้งสองชิ้น กัดตรงกลางให้ตรงกัน แล้วก็จะไล่ผ้าไล่ผ้าออกมา แล้วก็กัดเข็มหมุดเอาไว้ ไล่ผ้าออกมาให้เสมอกัน แล้วก็กัดเข็มหมุดเอาไว้ แล้วเราก็ พอเสร็จจากนี้เราก็จะลงมือเย็บ แล้วเราก็จะขีดเว้นช่องเอาไว้กลับ นิดนึง พอเราเย็บหน้ากากเสร็จแล้วทีนี้คือขั้นตอนต่อไป ช่างจะเดินตรงนี้ตรงช่วงโค้งมนนี่ปล่อยได้ห่างแล้วก็เดิน รอบตรงช่วงโค้ง พอเราเดินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลูด ลูดกระตุกเข้ามานิดนึงเพื่อพอเวลาเรากลับช่วงโค้งออกไปแล้ว ตรงช่วงโค้งจะได้จะได้ไม่เป็นมุม พอเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะคลิปตรงช่วงโค้งของหน้ากาก ทั้งสองแถบ นี่ตรงช่วงที่เดินเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เราก็จะลูดเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวพอเรากลับออกมาแล้วช่วงนี้ก็จะโค้งมนจะไม่เป็นมุม พอรีดเสร็จแล้วเราก็จะเดินคิ้ว ช่างจะเดินคิ้วใหญ่ หนึ่งตีนผีใหญ่ พอเราเดินคิ้วเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ จากนี้เราก็จะไปรีดรีดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะมาซอยปิดตรงนี้ตรงรูที่เราช่องที่เราเว้นเอาไว้ กับหน้ากากออกมา เราจะใช้ มือเย็บ ปิด ช่องตรงนี้ ต่อไปเราจะวัดจาก ตรงช่วงโค้งเข้ามาสามเซนครึ่ง ข้างละสามเซนครึ่ง พอช่วงตรงนี้เดี๋ยวเราจะพับ พับเข้าไปในลักษณะแบบนี้แล้วก็กัดเข็มหมุดเอาไว้ ทีนี้เราก็จะมาใส่ยางกัน ยางจะตัดประมาณยาวประมาณสิบหกเซน แล้วเราก็จะเอายางใส่เข้าไปตรงนี้ ทั้งสองแถบทำเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเราจะมาย้ำยางกัน ช่างจะย้ำแค่ตรงยางไม่ได้เดินรอบโค้ง ถ้าใครจะเดินรอบโค้งเลยก็ได้ พอเราเดินย้ำยางเสร็จแล้ว ต่อไปทีนี้ เราจะมาติดกระดุมกัน ติดกระดุมข้างละหนึ่งเมตร เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีเย็บหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งของช่าง ก็จะออกมาประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิป เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ